วัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องมุกใครเอ่ยน้องมุกสวัสดีค่ะลูกโอ้โห
สวัสดีจ้าก่อนลูก จ้า
โอ้
จ้า
ย
อืม
เสียงหวานหวานนะคะน้องมุกคนสวย
มานี่มานี่
นี่ น้องมุกนะคะน้องมุกอยู่ที่สวนนงนุชนะคะแม่แม่จ๋า นี่น้องกำลัง
ท้อง
ท้องสาวค่ะนะคะคุณแม่วัยทีน้
เก้าเดือนกว่าแล ว
เก้าเดือนกว่าแล้ววัยเนาะคุณแม่จ๋าแป๊บเดียว
อีก
แป๊บเดียวนะคะ
ปีนึง
น้องมุกก็เพิ่งจะมาอยู่นี่ช่วงหลังจากโควิดเนาะนะคะนี่มาอยู่ได้ปีหนึ่งก็ได้ท้องตั้งท้องได้เก้าเดือนเลยอู้ไวมากเลยค่ะแม่จ๋า นี่กำลังกิน <laughs> ตัวกลมบล็อกเลยค่ะนี่คนสวยผิวก็สวยด้วยนะคะเสียงก็หวาน โอ้บรรยากาศดีนะคะนอนมีนอนข้างสระน้ำ
นี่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  ฝั่งนู้นก็มี
<laughs> สงสัยอยู่ใกล้ผู้บ่าวน้ำลายย้อยค่ะแม่แม่
ไหน
นี่โอ
เออ้
ยหลวงพ่อเบิร์ด เสียใจเด้อพ่อเบิร์ดเขามีเจ้าของแล้ว <laughs> พ่อเบิร์ดแอบมองนะคะคุณแม่จ๋าอยู่ใกล้ผู้บ่าวโอ้ยนู่นนะคะผู้บ่าวเรานี่ นะคะน้องมุก โอ้ยละหอยเลยค่ะแม่แม่จ๋า เสียงหวานหวาน นิ่งเลยนะคะเมื่อก่อนน้องก็ชอบเล่นเนาะ เป็นสาวห้าวเหมือนกันนะคะตั้งแต่ตั้งท้องมารู้สึกว่าจะถนอมเนื้อถนอมตัวค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวช้าขยับตัวช้านิดนึง ใบแห้งก็กินโอ้ยอะไรอร่อยหมดทุกอย่างเลย
กินแบบซึม
โอ้ดู
ไม่สนใจอะไร
<laughs> กินแบบจะหลับ
ไม่สนใจกินอย่างเดียว ดูท่ายืนกินเนี่ยนะปวดก้อนหินอย่างนี้
ดูดูท่า เมื่อยขา ตะคริวกินขาคือคนท้องแล้วเนาะแม่เนาะ
หรือมันชอบนอนพิงไปทางนั้นพิงเวลายืนพิงไปทางนั้นพิงไปทางนี้ด้วย
เออ ก็เริ่มเริ่มท้องเริ่มใหญ่ก็เริ่มเหนื่อยคือกันกับคนเฮาแหละ ท้องเริ่มโตขึ้น แต่ว่าน้องช้างก็ออกคลอดก็ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือนได้เนาะนี่ก็เก้าแล้วเนาะนะคะท้องก็เริ่มกลมบล็อกแล้วนะคะนนดูท่าเขายืนค่ะแม่แม่จ๋า
ใกล้ๆก็ได้
ใกล้ๆก็ได้นะคะพี่ควานพ่อควานก็ดีใจพ่อควานก็ตื่นเต้นนะคะนี่ โอ้ยนะ
โอ้โห
สิบเท่าไหร่เนาะสิบสามบ่น้องมุก
อะ
สิบสาม
อายุนะ
ปีเนาะอายุ
จริงเหรอ
สิบสามสิบสี่ กำลังพอดีเนาะแม่แม่จ๋าไม่ไม่มากไม่น้อยนะคะ เด็กกว่านี้ก็ เดี๋ยวเวลาคลอดลำบากอีก นนดูท่ายืนค่ะ สงสัยจะเมื่อย เอามุกจ้าคุณแม่ก่อนแล้วเผื่อคุณแม่จะฝากกล้วยมาให้หนูเด้อนี่นะคะแม่แม่กลางวันไม่มีอะไรกินเลยกินข้าวเป็นเวลากินหญ้าเป็นเวลาค่ะที่นี่น้องนุช อาจ้าก่อนเร็วหูดูทางนู้น อาจ้าเฮ้เดี๋ยวอ่อนกินอย่างเดียวค่ะแม่แม่จ๋า
มุก
อามุกหวานหวาน
จ๋าก่อน
โอ้
จ๋า
ย
จ๋า
อี
จ๋า
เฮ้ยเป็นตา
คิดถึงแม่แม่ไหม
คิดถึงแม่แม่ไหม เดี๋ยวคิดถึงนะคะน้องมุกบอกว่าคิดถึง
คิดถึง
ขอบคุณแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องมุกตลอดโควิดมานะคะจนได้
เออขอบคุณคะแนน
ขอบคุณทุกคะแนนค่ะแม่แม่
คะแนนแม่ยังแม่ยังที่ให้มาสามร้อยห้าสิบไหม
อ๋อคุณแม่โป้ยนะคะ
เออคุณแม่โป้ยเนาะ
น้องมุกขอบคุณค่ะคุณแม่โป้ยก่อนเร็วเผื่อคุณแม่คิดถึงเดี๋ยวคุณแม่รอบหน้าเดี๋ยวคุณแม่ให้นะคะนี่คะแนน
มุก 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 จ๋า ขอบคุณแม่โป้ยก่อน
เล่นเกมนะคะน้องมุกขอบคุณนะคะ
จ้า จ้า
คุณแม่จ๋าขอบคุณค่ะน้องมุกขอบคุณคุณแม่โป้ยนะคะ
ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ
ครับ ครับ ให้คะแนนช่วยเหลือคะแนนสาม
ค่ะช่วยเหลือคะแนนมานะคะ
สามร้อยห้าสิบ
น้องมุกนะคะ
คะแนน
คุณแม่จับได้รางวัลที่สองค่ะนะคะ
อืม
ได้สามร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ ให้น้องได้ซื้อกล้วยกินช่วงกลางวันเนาะไปทำงานช่วงกลางวันเขางดอาหารค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ที่นี่นะคะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านด้วยค่ะ น้องมุกขอบคุณทุกท่านนะคะ คิดถึงน้องมุกด้วยนะคะ
อืม
ค่ะฝากคิดถึงน้องมุกด้วยค่ะแม่แมๆนะคะ
คุณยายทองพูน่ก็ <laughs> คุณยายทองพูนไม่อยู่ไทยครับ
<laughs> จ้านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูน้องมุกเรื่อยๆค่ะแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะ